ร้อยเดี๋ยว โอ้ได้การละพี่น้องโคจนหอนห้วยเอาเสื้อน้ำเลยลูกบาน
ยั่วลงไปครับ เนกลงไปครับ ปื๊ดผักเฮาไหม อ่อมซี่โครงหมูครับ
โอ้นี่ได้เอาทัพพีเอาจากมือพี่น้อง
<laughs>
อาจจะฟ้องอีก
จังเลยมันเคยแนวนี้
ครับ
โอ้ว่ามันสมกับตัวหน้าเจ้าของ
มาทางนี้ฉันจะรับประทานเอง จับซ้ายเลยอ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ มื้อนี้ได้โฮมขายไอติมอันใหม่เด้อค่ะ
<laughs> เจ้าสิไปลงหญ้าเขา
แม่นหยังดอกค่ะแม่เพิ่นซื้อมาไว้ถ้าไปอั่นเพื่อไปลกหญ้าข้าวไปนาจั่งซี้ค่ะ
ไสครับทราย โอ้ยเวตา
ยามเลาร้อนย่างไปหม้องใดเลาก็สิไปเอาไปนำ
ยามเราไปเบิ่งบั้งไฟพอดีเลยทราย
<laughs> ปีละเทื่อนะ
<laughs> แต่ว่าตำสิบอกว่าร่มแบบนี้ที่อาหลอดที่ยายหลอดเลาเอามาซื้อไว้แหมครับทรายมันเย็นเลยเดะ ยามเราไปลกกล้ายามเราไปเฮ็ดหยังนี่
450 บาทค่ะ
แดดแทบแบบว่าจะแบบเฮ็ดหยังบ่ค่อยได้ครับผม
ตั้งไว้นี่ก่อนแบบซ้อมขายน้ำปั่น
<laughs> ตั้งไว้ดีๆเด้อยามลมมายามหยังปลิวไปของแม่เดะ
มันหนัก
490บ่ครับทราย
450 บาทค่ะ
450 บาท
ยามนั้นเราก็ถอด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 แล้วเราก็พายไปนาค่ะ
ไปตลาดได้หยังมาแหน่ล่ะครับมื้อนี้
ได้หลายอย่างอยู่ค่ะ <laughs>
เอาใส่เสื้อกันเปื้อนฟ้าไทย <laughs> ใส่ดูได้หยังมาแหน่ครับไปตลาดตะลี่ครับผม
สิเฮ็ดกับข้าวสู่กินค่ะ พอดีได้อยากกินซี่โครงหมูค่ะ อยากกินอ่อมซี่โครง
จัดไปครับผมยายคิว
ใส่ผักหนอกค่ะ พอดีมีผักหนอกเหลืออันที่กินจากกินลาบ ก็เลยจำได้ว่าเคยอ่อมแล้วมันแซ่บ ใส่ผักชีลาวนำค่ะ ก็ได้ปลาดุกย่างมาฝากอ้ายตั้ม
ปลาดุกย่างปลาดุกนาบ่ครับ
ปลาดุกบ่น่า
<laughs>
บ่มีดอกปลาดุกนะ
ครับ
ได้ส้มโอทองดี1 โลของยายปาง แล้วก็แก้วมังกรโลละ10 บาทจ้าพี่น้องช่วงนี้กินแต่แก้วมังกร <laughs> โลละ10ค่ะ
อันนี้ก็10 บาทบ่ครับซ่านี่ อืม
อันนี้นี่30 บาทค่ะ
อ๋อครับผม
กินได้หลายมื้อ
ของดีประโยชน์เยอะ
แต่ว่าอั่นเราต้องปล่อยมันเหี่ยวๆจักหน่อยค่ะ มันจั่งสิหวาน
มาแล้วจ้า แจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิม รสชาติอีสานบ้านเฮาใส่แมงดาตัวเป็นๆหอมๆซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอน สนใจสินค้า add ไลน์เข้ามาได้เลยเด้อจ้า
สวัสดีครับพี่น้อง ดังไฟในหอยคือหมดละ
เอา <laughs> ทายหน้าทายตา
<laughs> เดี๋ยวเอาใหม่ก่อนเด้อพี่น้อง ดังไฟให้ลูกสาวเอ็ดกับเขาวกับหมอดเสย
เอ้ยเฮ็ดเมนูหยังครับไส้มื้อนี้บ่น่าถามอยู่
เอ้าเว้าแล้วเด้วังยา
ไอ้อ่อมซี่โครงหมูน่ะบ่ครับ
เออ
<laughs>
ตั้มก็ได้
ดังไฟให้มันติดก่อนเด้อพี่น้อง หอมซี่โครงหมูลูกสาว แซ่บๆตอนเช้านี่แหละครับพี่น้อง
อันนี้เป็นต้นไม้ของกฐินน้อยครับผมเพิ่นเอามาเป็นฉากหลังครับนี่ครับ ต้
เริ่มมีประโยชน์ขึ้นมาบ้าง
นด่างครับผม จักต้นชื่อว่าจั่งใดดอกครับ แต่ว่าก็งามของเพิ่นอยู่ครับนี่ ปานว่าสตรอเบอรี่ครับผมนี่ เมื่อคืนฝนตกดีคักคักคักขนาดครับพี่น้องครับผม นอนหลับเย็นสบายเบิ่งนะครับน้ำเต็มสวนเลยครับผม
ตั้งติดพี่น้องเอ้ยเสื้อท่านก่อนเด้อบาดนี้
ขนาดว่าจำนาน
ดังไฟยามฝนก็จะยะจักหน่อยเด้คอย เอาอันนั้นนี่อ้อยชอบเพิ่นละติดคอยขีบถ่านเสื้อบาดนี้
ต้องปาดเติมห่างแล้วล่ะพ่อ
กระเก้าก็จะหันละยามมีได้ไม้ลำปอก็เกือบห้างเลย เกือบห้างยางในรถไปสะหันละ นี่ได้ไม้ลำปอได้ไม้ลำปอไป ซื้อนำพญายรถละแต่ว่าเราแช่น้ำไว้หึงพอทำละจูดมียะไหม <laughs> เศร้าเราไปแกะธรรมดา14มื้อแกะได้ปอจะได้นำแถวเขตเพิ่นยังมีได้ใช้ไม้ลำปอกะอะไรสีงงๆเนี่ยแต่ว่าแถวนี้มีเด้ครับมีไม้ลำปอแต่ก่อนปลูกปอขาย
กำลังคัดสรรผักนอกอยู่ค่ะ ต้องเฮ็ดดีดีแล้วพ่อสิกินยาก
<laughs> สิเป็นคงยงคังหยางเกินไปครับ
แม่นค่ะมันสิข้องแข้วเลา
ใส่เสื้อกันเปื้อนเฮ็ดกับข้าวคือเนาะ
เอ้า คือหยัง
<laughs> คือลิง <laughs>
ค่ะ
อุ๊ย
หามาเมียบ่อีก
<laughs> เอามืดซ้ำ เก็บผักอีตูก่อนครับผมผักอีตูงามๆจากสวนหน้าบ้านกฐินน้อยครับ
หลายคักก็แม่นผักอีตู่เนาะค่ะกินบ่ทัน
ผู้ดูแลนี่เป็นแม่ปางครับผม
อั่น พื้นที่ว่างหม้องใดเลาเอาผักอีตู่ไปเหน็บหมดเลยเด้ออ้ายตั้ม บ่เลาบ่ได้สนว่าดอกไม้ดอกหยังเลาบ่สนเบิ่งแหน่พู้นน่ะ
ว่าพื้นแม่บ่ใส่
เออ เว้าซึ่งซึ่งหน้านี่ล่ะ
<laughs>
ล้างเลย
โอ้กล้วยไหมใส่ เพิ่งแนมเห็นไหมครับใส่
นั่นล่ะ อยู่เรือนบ่มาเบิ่งต้นหมอกต้นไม้
โอ้อย่าเว้าท้อหม้องนี้ก็มีแต่ตำหลาลกหญ้า
อื้อ ลกหญ้าเทื่อเดียวเว้าหมดปี
โอ้โหเที่ยเดียวเจ้าเว้าไปเจ้าคือเว้าจั่งซี้ใส่ <laughs> โอ้ อันนี้เป็นต้นทุเรียนของเอื้อยตุ๊ตู่ครับพี่สาวต่ำนะครับผม เพิ่นเอามาเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ครับผม นี่เด้อตุ๊ตู่เด้อ เดี๋ยวรอมันใหญ่ก่อนเดี๋ยวสิ เอาผลทุเรียนไปฝากครับผม
Subscribe
<laughs> สับตะไคร้
เสียงหยังล่ะ น้ำปั่นอีหลีเดะ ตะไคร้ค่ะ พริกแห้ง พริกสด
อืม โอ้ยยังกรอบจะใส่เสียงพริกไหมครับ
โอ้ย อีพ่อตากหมดมื้อวาน กระเทียมนิดหน่อย ตำค่ะ
นี่ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
ตำแบบหยาบๆครับผม
แม่นค่ะ แต่ว่ามื้อนั้นได้ตำๆให้ใส่หมกปลา โอ้ สุดยอดเลยว่ะ
อยากได้แบบนั้นก็บอก
บ่ค่ะ ใส่อั่นอ่อมหมูมื้อนี้บ่ปานใด แต่ก็เฮ็ดกับเนื้อปลามันต้องแหลกจักหน่อย
คันถ้าหยาบๆอ๋อ ลูกโดดครับผม
ผงชู
เบาๆได้ใส่มือว่านหนักไปแล้ว <laughs> หอดเนี่ยมึงคืนเลยตำ
นักตำบักเหมา
คนขี้ลุกหยาบหยาบครับผม
น้องเชอรี่ตำบักเหมาสู่กิน
<laughs> เกลือครับผม
เลยว่าไปฉันแทบ
<laughs>
<laughs>
แซ่บบ่พี่ติโอ้แซ่บคักแล้วตอนกิน
โอ้ยแซ่บอยู่ได้ใส่
<laughs>
จนดำแบบว่าเอ้ยกัดเหมือนซะบ่
กินอิ่มแล้วสันหลาคอแห้ง
พี่เชอรี่แหละครับผู้ที่มาเว้ายามแลงนำตลอดครับผม
หยังล่ะพ่อ
ไขควงแฉกบ่ให้แบน
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวจ้ะ กำลังสิวางขายแล้วเด้อนี่จ้ะเตรียมตัวซื้อเด้อค่ะ
บ่เข้าไปเฮ็ด
เตรียมเงินในกระเป๋า
ฝากอุดหนุนนะครับ
มันเอาออกบ่ได้ดอกต้องใส่ไขควง
เรียบร้อยก็ส่ำนี้เด้เนาะใช่เนาะเอาไปคั่วเราบัดนี้
แม่นค่ะ
เอาไปคั่วขึ้นเตาครับผม
ยกที่หนึ่งเริ่ม
<laughs>
พี่น้องนี่ล่ะค่ะเพิ่นเอิ้นว่าคู่เวรคู่กรรมคู่บุญคู่บารมีอิหยังก็ว่ากันไปคู่ทุกข์คู่ยาก
เอาคั่วๆครับผม คั่วให้สุกหอมครับ พี่น้องครับ ระหว่างรอพ่อน้อยคั่วหมูครับผมนี่ครับ จัดสถานที่ไว้เรียบร้อยแล้วครับผม มื้อนี้สิพา กินข้าวนอกบ้านครับพี่น้องครับพาพ่อน้อยกินข้าวนอกบ้าน
มีท่านเต็มร้อยเด้อลูก โอ้ได้การแล้วพี่น้องโคจนหอมห่วยๆเอาเสื้อน้ำเลยลูกบาดนี้ หดให้นะ
อีกจักหน่อยก่อน เพื่อตุ๋น
หน่อยนึงลูก เฮาก็อ่อมไว้สักพักนึงโคไว้สักพักนึง เอาฝาหม้อมาลูกบาดนี้ ถ้าเฮาโคได้เนี่ยน้ำมันออกสีเหลืองมันปูต้องเลยเด้
อืม
ถ้าโคมีได้น้ำมันจะออกสีขาวๆมีมันอยู่แต่มันมีเป็นสีนี้ แบบนี้มีต้องห่วงพี่น้องรับรองว่าสุดยอด
ของแท้
อันนี้ครัวในสเปคครับผม
แม่ ใช้เวลาดนๆจักหน่อย
ฟึบ
ตุ๋นมาประมาณจัก10 นาทีค่ะ
หอมห่วยๆใช่เนาะ
ผักหนอกค่ะ ผู้ใดยังบ่เคยกินลองกินเบิ่งเด้อค่ะ ใส่อ่อมมันจะหอมหอมแซ่บแซ่บ บ่ขมเลยค่ะ
อืม <laughs> ยั่วลงไปครับ เนกลงไปครับ ปื๊ดผักห้องไหม
เดี๋ยวมันก็ยุบเดี๋ยวมันก็ยุบใจเย็น
แป้นแล้วว่ามังกรกล้วย
วางแผนแล้วว่าหมอน้อยบ่มาเฮ็ดเลยสิบ่แผนแล้วว่า
เดี๋ยวพอ
ซิมมึงกันเด้อพี่น้องบาทนี้ลูกสาวซื้อผักละหอมห้อยๆละบาท
น้ำตาลใส่บ่ล่ะ
โอ้หอมผักชี บะคือเฮาท้าแต่ละ
พอดีบ่พ่อ
พอดีบ่ครับพ่อ
พอดีเป๊ะเลยลูกเอ้ย เราไป เทแล้วได้พี่น้องบาท
นั่นข้าวสารด้วย
คือเรามีล้นแล้วมั้งเนาะ
ครับพ่อบ่น่าล้วนครับอุ้ยอายห่วยๆครับพี่น้อง อ่อมซี่โครงหมูครับ
โอ้มีได้เอาทัพพีเอาจากมือพี่น้อง
บ้านเจ้าของอีก
จังเลยมันเคยเดี๋ยวนี้
ครับ ปลาดผักเข้ากองโจโคเลยครับพี่น้อง ผักซีลาวผักหนอก ผักอีตูหอมๆครับ โอ้ยวันนี้ครับ อายหอมช่วยไปทางพุ่นครับพี่น้อง นี่วางแผนว่าจะกินมื้อนี้ครับแต่ว่าฝนรินครับผม
โอ๊ย ว่าจะนั่งนี่
เลยผิดเลยต้องได้ไปกินอยู่เถียงนาหน่อยค่อยนั่งครับผม <laughs> โลโล
โหล
อันนี้อุ่นปิ้งปลาดุกก่อนครับผมปลาดุกซื้อมาจากตลาดแล้วครับพี่น้อง
พอดีไปตลาดเช้ามาค่ะ เห็นปลาดุกย่างเลยคิดพ้ออ้ายตั้ม
ปลา
มาเด้อครับพี่น้องบาดนี้มากินข้าวเช้าครับ
แม่เจ้าคือนั่ง
บรรยากาศดีๆนี่
ข้อยก็นั่งสิตั่ว
ฝนลิ่นน้อยวังหันว่าละกินโต๊ะกลางเดิน ฝนเพิ่นมาเสยมองหันว่าละแพ็คอันปลาเดะมื้อนี้
ข้อยก็ยุ่งหน่อย ก็ว่ามันสมกับตัวหน้าเจ้าของ
มาทางนี้ฉันจะรับประทานเอง
เดี๋ยวกันเด้อ แฮนมึงจักดูก่อน
เอ้า
มันจะแซ่บเด้อ
โอ้ผักนะคือผักแต่ว่าหางงานอยู่
ถึงอยู่บ่จ้อ
เถิง นี่เด้ หอมบักพริก
โคเสือผักนอกผักซีพี่น้องมื้อนี้ คำเข้ามีเปะคือจะคืนฟืด
มันเดี๋ยวเราก็เฮ็ด แต่ได้ตัวน้องเราแต่ใช่
สุดยอดพี่น้องแซ่บ
ปลาแดกบ่ครับนี่ครับ ใส่บักนาวน้ำหอม
แม่นลูกเอ้ย เปิดแล้วได้ครับปิดประแดะพี่น้องเตรียมเงินไว้ถ้าซื้อเด้อบัดนี้ <laughs> แต่ว่าเป็นปลาซอยเด้อก่อนปลาเดะปลาขาวปลาซอยตัดโหเรียบร้อย ซื้อ
แซ่บบ่เถาะ
คำมาคิดดูโดด มะเขือบ่ลูก
แม่นตั่วก็สิแม่นบักเขือตัวพอ เข้ากันปะ
กินอยู่บนหลังโคหมู
เอา
แซ่บบ่ สุดยอดพี่น้องเลย
มาแม่อายกินข้าว อ้ายได้หยังมาส่ง
แกงหน่อไม้ค่อยหิว
มาอีก
อื
แกง
ม
เห็ดหูหนู
หน่อไม้หลานอำเภอเสื้อเฮ็ดตันเฮ็ดหูหนูอย่างคักเลย
แล้วก็เปรียบพร้อม ฮะ
ฝนตก
ใช้หาเลยอิน
กำลังว่าละแฮนดูข้างหมูอีกวางซะก่อนเนาะ
พอไปเห็นหมูเศร้าเขาก็เลยเอา ซื้อ
จักบาท
ที่150พร้อมขา
แซ่บเถอะวะ
อืม
เดี๋ยวเพียน โอนบันให้เพิ่ง
แมนบ้านห้วยเพิง
แซ่บค่ะหอมนุ่ม
ขั้นตอนเป็น มักง่าเลยจัดเอาเลย กระสั้นไปจ้างตู้ใส่มาตอนเถอะ หมอเป็นได้ <laughs> ซื้อมาหมอแล้ว
ทำกับจิตตอนเป็นนี่แหละคิดว่า
บอกมีลองมึงจะกิ่งนะลูก
ทำงาน
มาเบิ่งใน YouTube นี่
อ๋อเราเรียนมาอยู่ไหม
เรียนตอนกพอนะใช่เนาะ
อืม
เฮาได้ตอนไปส่งคุณครู
ลองแน่ลูกเพราะเราเอาไปปลูกไว้นาจากต้น
เราอันดับแรกเราก็ไปถากเปลือกมันก่อน
ขั้นตอนได้
ใช่เคยเห็นอยู่บ่ครับ
ปึ๊บ เราเอากาบบักพร้าวซุบน้ำหุ้ม แล้วก็พลาสติกหุ้มข้างนอก
ครับ
พอที่นี่พอหากมันป่งออกมาให้เราเห็นเราก็ตัดชึด อย่ากรีดดิบักชมพู่พญายนมีแต่ทรายแต่ไปตอนไว้บ่ซุงา
แม่นแม่นแม่นเอาลองมาอีกหน่อยได้ลูกตอนเพ่อเนี่ยเราไปปลูกไว้นานำ
สมัยโรงเรียนปอ
แม่นร้อนวิชา
นี่งานนี่เป็นตอนเลย
อันใดมันลงต่ำๆตอน
นี่เลย แขนเขา เอาคัตเตอร์มาแล้วก็กรีดออมเมิด
จำนำว่าใหญ่ไปได้แซ่บไหม
จำเบิ่งแม่แซ่บอีหลีใส่บักนาวพร้อม
ลองมาได้ลูก ได้ปางเราเห็นอย่างแล้ว
เอ้ยหมู่นี่มีแต่ แนวกินทั้งนั้นเนาะ
บอกให้เราจำมันตูดถ้วยนี้จากเรา
มันจะสร้างเนาะพ่อใหญ่
งานบ้านเลยมา
กกตาล
พี่น้องบ้านกกตาลเพิ่นมา เยี่ยมยามถามข่าวเมื่อวาน
เดินกายอยู่
มีแม้นคนละนามสกุลแต่ก็เครือข่ายญาติพี่น้องอยู่
ได้แต่พี่
เราก็เห็นแต่คลิปเราก็
น้องจำปีจะได้อยู่นะ
นำมาซื้อ
เออบ้านมันเจ้าก็มี
เจียวแมงดาจนฮอดบ้านขอบคุณหลายๆเด้อครับมาเด้อกินข้าวนำกันน้ำเดียว
เอิ้น
เพราะว่าเคยไปแพ้บุญ
เข้มบ่
ไปนะบ่แพ้บุญไปอินก็ไป ถึงกกตาล
พี่น้องบ้านกกตาล
อยู่ทางไหนครับพ่อ
เข้าไปตรง
จะบอกขาวเข้าไปประมาณ4 โลนี่มันนะลูกคือมีไก่กับเรานะ
กายลงน้ำตาลบ่ฮะ
เลี้ยวบ้านหนองลี่นี้
มันไม่ได้ไปเส้นพุ่น
นี่แหม
โอ้โอ้
หนองลี่เลี้ยวข้างบ้าน
ถนน ผ้าบ้านหนองโฮลี่เข้าไปเลย
เลยโรงบาลเลยอิหยังเข้าไปนี่แหม
อันพุ่นบ้านจุ่มจังเนาะใช่
มีได้ไก่เด้ยาย
บ้านไอ้นั่นเนาะ
เดี๋ยวยังละพาไปดินจังมือ
ใช่เดี๋ยวไปเทื่อหนึ่งบ้านกกตาลไปเฮือนหมู่
ไปก็ยังว่าไปแพร่บุญไปอินเนาะไปบ้านโคกสาร
บ้า เอามาฉุดเบิ่งกันนะ
อืม ยำขาดไปแล้วพอ
มันจะเท่าจังน้อยผักอันนี้
ไปหลายโพด
ห้องโปรด
ประโยชน์เยอะ
โรงเรียนซื้อแต่ปลาดุกย่างไม่ใจกิน กับตำบักถั่วย่านนั้นเนาะตำเนาะอยู่ตลาดน้อยไหม <laughs> เป็นไดอ้ายนั่งชายทะเล
ปลาแดกกระลูโดดด้วยการพี่น้อง
เอาตัวความไหม ไปให้ไปหน้ากะ หันเข่าแล้วก็พายแล้วก็ไปไปหอดก็ไปกลางออก มันหรอกคัก
ถ้ามันล่มก็ล้ม
ฮะ อ๋อเขาก็ตอกรักเอา
พอเสียมันยัง
มันก็ยาวก็สั่นได้ไหมเอ็นเขาปรับได้
เออมันจักอยู่ ตอนนั้นซื้อ400กว่าก็
ของเรามีขาอยู่บ่
ได้ตอกหลัก
จักเราเป็นหยังมื้อนี้เรารับโทรศัพท์อยู่บ่
อืม
เอาท่านใด
มีรับว่ะ ว่ามันเพิ่นไปยามกุ้งแล้วเวลาโทรกุ้งมาก้อย ตาสมจิตครับพี่น้อง
ตอนเราละหากินมันก็ยังยาก เดี๋ยวเรา20ตัว30ตัว
เมื่อวานได้ตำหนึ่งแซ่บแซ่บ
เมื่อวานเพิ่นได้มาเฮออยู่เด้ มื้อนี้ว่าเรา เอาน้ำเพิ่นมาก้อยใหญ่ๆผมจะก้อยกันนะเนาะโทรไปเรามีทันรับ
รถเอาจังน้อยนี่ก็หลายเด้อ หอดยามมันนี่ก็
ไปแกงน้ำใหม่บ่ไปให้เรากินมัน
มีได้ให้เรากินไหมแกงหน่อไม้ มีที่ธาตุเรา
เราบ่มักบ่อ้าย
ถ้าต้มเรา
สดน้ำรุ่นมีจะวางซ้อนละรุ่น
เราเจ็บท้องหรือไม่กัดกิน
อืม
มันอะไรเรากินอยู่เด้ ไอ้ลุง
โอ้มีแต่แนวแซ่บๆครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อครับเช้านี้กินโคซี่โครงหมูกระดูกข้างหมูครับ เสือผักเหนาะผักซี่คักครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ในร้าน
ฮะ
ในร้านไร